บอกว่าสำบายดี
ท่านสามารถรับชมรายการสำบายดีบ้านเฮาได้ ทางพีทีวีทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับเวลา เจ็ดโมงเช้าถึงแปดโมงเช้า
สำบายดีอยู่ที่อีสานให้คำให้คูณให้ทุกคนสำบายดี
ต้อนรับคุณผู้ชมกลับเข้าสู่รายการห้องข่าวเล่าเรื่องเช้านะคะ ตอนนี้แปดนาฬิกาสี่นาทีนะคะ จากปัญหาของพี่น้องชาวสวนยางมาต่อกันที่พี่น้องแท็กซี่กันบ้างนะคะ
ใช่ค่ะ แต่นิดนึงนะคะคุณกุลธิดาคุณชุติมาประเด็นเรื่องของสินค้าราคาเกษตรที่มันตกต่ำตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เฉพาะยางพาราที่ได้มีการรวมกลุ่มกันใน สิบหก จังหวัดที่บอกว่าจะออกมาชุมนุมกันอย่างแน่นอนในวันที่ แปด ตุลาคมจนนำสู่เรื่องนี้ที่พลเอกประยุทธ์เตรียมที่จะมีการหารือกับชาวสวนยางนะคะมันมีปัญหาอีกหลายอย่างที่เกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรที่ราคาตกไปดูที่กราฟิกของหนังสือพิมพ์มติชนหน้าหนึ่งได้นะคะที่เขาจะ ทำเป็นกราฟิกให้เราได้เห็นเลยว่าปัญหาราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมีอะไรบ้างที่รอรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแก้ปัญหาอยู่นะคะนอกจากเรื่องยางก็มีในส่วนของเรื่องของข้าวนะคะที่จะต้องแก้ไขปัญหารวมไปถึงนักท่องเที่ยวนี้ก็ว่ากันไปเดี๋ยวเราจะว่ากันในส่วนของข่าวสังคมข่าวอาชญากรรมเนี่ยนะคะแล้วก็ฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็กำลังใกล้ที่จะเข้ามาข้าวก็ยังคงราคาตกอยู่ขายได้กันแค่ สี่ถึงห้าพัน บาท ต่อตันเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ภาคียาง สิบหก จังหวัดภาคใต้ที่นัดชุมนุมกันในวันที่ แปด หนึ่ง ตุลาค่ะเรื่องข้าว แปด ตุลานั่นก็คือเรื่องของยางพาราทีนี้เมื่อวานนี้ค่ะมันได้มีการ ประชุมเหมือนกับมีการเสวนาค่ะชาวนาแล้วก็ชาวสวนยางพาราเพื่อที่จะให้ความรู้หรือว่าเพื่อที่จะหาแนวทางกันว่าไอ้ความเป็นอยู่ที่ที่มันตกต่ำกันอยู่ณขณะนี้เนี่ยจะหาจุดกึ่งกลางหรือทางออกกันแบบไหนอย่างไรหลายคนสะท้อนนะคะอย่างฝากฝั่งของชาวนาเขาก็บอกว่าเขาทำนากันมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายความชำนาญในการทำนาเนี่ยมันมีอยู่แล้วแหละแต่การที่จะมีการเลิกให้ทำอาชีพเนี้ยไปทำอย่างอื่นเนี่ยชี้แนะเขาหน่อยว่าจะให้ทำแบบไหนอย่างไรและทำแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จทำแล้วมีตลาดหรือเปล่ามันจะตอบโจทย์ได้มากกว่าการทำนาข้าวของเขาไหมในส่วนของเกษตรกรผู้ปลูกยางแล้วก็ปาล์มน้ำน้ำมันในพื้นที่ภาคใต้เนี่ยเขาก็บอกว่าที่เขาประสบปัญหาเนี่ยก็คืออยากจะให้ช่วยเหลือเรื่องภัยพิบัติ ซึ่งเป็นหน้าที่หลักนะคะส่วนงบในการดูแลชีวิตประจำวันเนี่ยไม่มั่นใจว่าจะสิ้นเปลืองกับงบประมาณของรัฐหรือเปล่าแต่ว่าการช่วยเหลือการปรับโครงสร้างการผลิต ไม่ใช่ไปผลิตพืชอื่นแต่ขอให้ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวหรือว่าปลูกอย่างอื่นเนี่ยราคาตกต่ำหันมาทำสวนยางในนาข้าวแทนวันนี้ยางราคาตกต่ำจะโค่นไปปลูกอะไรอีกอย่าลืมว่าการปลูกยางกว่าจะได้กรีดเนี่ยต้องใช้เวลา เจ็ดถึงแปด ปีคือถ้ามีการเปลี่ยนอาชีพจริงๆเนี่ยต้องเหมือนต้องอุดช่องว่างในระหว่างนั้นให้หมดนะคะคือหลากหลายทัศนะที่ที่มีการแชร์ไอเดียหรือว่า แบ่งปันประสบการณ์และปัญหากันในการที่จะบอกว่าเกษตรกรคิดอย่างไรกับไอเดียการเลิกจ้างคือการจ้างให้เลิกอาชีพของเขาทีนี้เนี่ยมาในส่วนของอีกภาคประชาชนที่ได้รับผลกระทบเหมือนที่คุณกุลธิดาบอกนั่นก็คือพี่น้องแท็กซี่ที่นโยบายของกระทรวง พลังงาน
อืม
จะมีการปรับลอยตัวค่าก๊าซ เอ็น จี วี แอล พี จี แล้วก็น้ำมันดีเซลที่พยายามที่จะอุ้มไม่ให้เกินสามสิบ บาทต่อลิตรเนี่ยนะคะ แท็กซี่ก็เริ่มออกมาแล้วค่ะคือได้มีการเดินทางไปยื่นหนังสือขอปรับขึ้นราคาค่าโดยสารแท็กซี่ต่อคณะรัฐมนตรีนะคะเมื่อวานนี้นั่นก็คือนายวิทูลแนวพานิชเป็นประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ เรื่องของการปรับขึ้นเหมือนมันมีอยู่สองกระทรวงก็คือพลังงานขึ้นคมนาคมต้องดูแลในส่วนของผู้ที่มีอาชีพขับขับแท็กซี่นะคะผู้ประกอบการเนี่ยก็เลยทำหนังสือไปที่ครม.เนื่องจากก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการแท็กซี่เนี่ยค่ะ เคยยื่นหนังสือต่อกระทรวงคมนาคมแล้วแต่ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไขประกอบกับขณะนี้กระทรวงพลังงานก็มีนโยบายในการปรับขึ้นราคาก๊าซทั้ง แอล พี จี และ เอ็น จี วี เพื่อสะท้อนต้นทุนจริงของพลังงานรวมทั้งภาวะค่าครองชีพที่สูงขึ้นตามลำดับมากกว่า สิบ ปีทำให้คณะกรรมการเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครมีมติร่วมกันนะคะขอให้นายกรัฐมนตรีพิจารณาช่วยเหลือในสามข้อข้อแรกก็คือปรับอัตราค่าโดยสารรถแท็กซี่เพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากเดิมเนี่ยเขาจะขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่เขาบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ไหวถ้ามีการปล่อยลอยตัวเขาขอขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตามระยะทางและขยายอายุการใช้งานแท็กซี่มิเตอร์จาก เก้า ปีเป็น สิบสอง ปีเพิ่มการใช้งานอีก สาม ปีนะคะพร้อมกับยกเว้นภาษีรถที่จะนำมาจดทะเบียนเป็นรถแท็กซี่ด้วยหากยังมีการกดราคาค่ามิเตอร์เนี่ย เขาบอก มันเขาเขาทำไม่ได้หากยังมีการกดราคาค่ามิเตอร์อยู่อาจจะต้องกลับไปใช้การต่อรองราคาการต่อรองราคาเนี่ยจะไม่เป็นผลดีแน่นอนเขาบอกเลยนะคะเพราะจะส่งผลต่อปัญหาจราจรนั่นหมายความว่าจะเอาแท็กซี่ออกมาปิดถนนประท้วงหรือเปล่าถ้าไม่เป็นไปตามข้อเรียกร้องนะคะถ้าอ่านจากข้อความนี้ที่บอกว่าอาจจะมีในเรื่องของการ ไปกดดันการต่อรองราคาและถ้าสมมุติว่า สิ่งที่เขาจะทำมันไม่ส่งผลดีต่อปัญหาการจราจรและเขาบอกมันจะไม่เป็นสากลด้วยนะหากรัฐบาลอยากจะสะท้อนต้นทุนจริงของพลังงานควรสะท้อนต้นทุนจริงของค่าโดยสารด้วย
อืม
เออน่าน่าคิดเหมือนกันนะ
อันนี้มันก็สืบเนื่องมาจากในเรื่องของปัญหาต่างๆของพี่น้องชาวเกษตรกรนี่แหละไล่เรียงมาตั้งแต่ปัญหายางพารานะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ทุ่มเทงบประมาณไปมหาศาลเหมือนกัน สามหมื่นสามพัน ล้านอันนี้ล่าสุดนี่แหละค่ะก็กลายเป็นกรณีตัวอย่างหรือไม่ทำให้พี่น้องแท็กซี่เนี่ยก็ต้องรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าในเมื่อมันมีปัญหาอย่างพี่น้องชาวเกษตรกรสามารถช่วยแก้ปัญหาได้เนี่ยแท็กซี่ก็มีปัญหาเหมือนกัน
ค่ะ อืม
อย่างเรื่องก๊าซเรื่องแก๊สอะไรต่างๆที่จะขึ้นอยู่ในตอนนี้เนี่ยเขาก็มีปัญหาฉะนั้นเองนายกรัฐมนตรีโดยคณะรัฐบาลเนี่ยจะช่วยพยุงราคาได้อย่างไรหรือว่าจะช่วยแก้ปัญหาในส่วนไหนได้บ้างนี่แหละเป็นโจทย์ใหญ่มากๆเลยนะสำหรับรัฐบาลชุดนี้
อืม อืม
ถ้าสมมติว่าจะปล่อยให้มีการ เรียกราคากันเองเนี่ยอันนี้เป็นภาระหนักของสังคมเลยนะเราก็จะไม่มีใครใช้บริการแท็กซี่อีกต่อไปในดิฉัน
ใช่
confirm เลย
จะเกิดปัญหาอีกเยอะเลยซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวที่จะมีการเก็บภาษีรถที่เข้ามาวิ่งในเมืองอ่าก่อนหน้านี้มี
เออ แบ่งโซน
ใช่แบ่งโซนเก็บภาษีรถที่เข้ามาวิ่งในเมืองซึ่งต้องบอกว่าแท็กซี่เองเนี่ยก็เป็นระบบขนส่งหนึ่งนะคะที่ถูกใช้ในการอำนวยความสะดวกในการเดินทางกันพอสมควรทีนี้ก็มีคำถามต่อว่าถ้าหากคุณเนี่ยจะลดการใช้พลังงานด้วยการที่ให้คนใช้รถยนต์น้อยลงหรือว่าจำกัดโซนในการนำรถส่วนตัวเนี่ยมาใช้ก็ต้องดูต่อเนี่ยแหละค่ะว่าแล้วระบบขนส่งสาธารณะมีเพียงพอที่จะรองรับหรือไม่
รถไฟฟ้า
รถไฟลอยฟ้ารถไฟใต้ดินระบบทางเรือหรือทางบกอย่างเงี้ยค่ะรถแท็กซี่แท็กซี่นี่ก็จะกำลังจะมีปัญหาตามมาเพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาที่มันเกี่ยวโยงกันไปหมดจากการปรับขึ้นราคาพลังงานในส่วนของก๊าซ แอล พี จี เอ็น จี วี แล้วก็ดีเซลนี่ยังไม่นับรวมกับค่าครองชีพที่จะเพิ่มขึ้นนะคะ
โอ้สมควรแล้วค่ะที่พลเอกประยุทธ์จะบ่นนะ
จริงมันปัญหามันเยอะ
ว่า คสชกับรัฐบาลเนี่ยทุกข์เพิ่มมากขึ้นเพราะเหมือนพอจะไปแก้ปัญหาตรงนั้นมันก็มาพัวพันกับปัญหาตรงนี้มันมันกลายเป็นเหมือน
ทุกอย่างมันโยงกันหมด
เออเขาเรียกว่าอะไรวัวพันหลักใช่ไหมคะ
ใช่ เอ่อคือเหมือนเหมือนมันเป็นโดมิโนไหม
ไม่ใช่วัวพันหลัก ใช่
เพราะว่าถ้าถ้าแตะอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปกันทั้งระบบเลยค่ะเขาถึงได้พยายามบอกไงว่าการบูรณาการคือสิ่งแก้ปัญหาที่ดีที่สุดคือถ้าสมมุติจะมีการขึ้นค่าพลังงานนั่นหมายความว่าค่าขนส่งก็เพิ่มมากขึ้นนะต้นทุนในการผ่ลิตก็เพิ่มมากขึ้น
มันโดมิโน อืม ใช ใช่
ราคาอาหารที่แพงอยู่ก็เพิ่มมากขึ้น
ถูกต้อง
แล้วแท็กซี่ถ้าสมมุติปล่อยลอยตัวราคาพลังงานแท็กซี่ขึ้นนะค่าใช้จ่ายในการที่จะต้องไปทำงานก็เพิ่มมากขึ้นนะ
ขึ้น และดิฉันก็ไม่รู้ว่าพอแท็กซี่ขึ้น ไม่ว่าจะเป็น รถสองแถวขอขึ้นได้ไหมวินมอไซค์
ก็ขึ้นเออ
เดี๋ยวจะตามมาอีกเยอะเลย
เรือ
แล้วจะนำไปสู่การเรียกร้องของกลุ่ม
นั่นเลยคะ
คนเขาเรียกว่าชนชั้นกลางไหมคนที่ทำงานนะคะ
ใช่
อืม
ในเมื่อทุก
เงินเดือนเท่าเดิม
เงินเดือนก็ต้องเพิ่มมัน
อ่าเรียกว่ามนุษย์มนุษย์เงิน
ใช่มนุษย์เงิน
ใช่
เดือน
เดือนใช่
มันจะต้องมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไหมสำหรับคนจบปริญญาตรีคือมันมันไปทั้งระบบเลยอะค่ะ
เนี่ย เพราะทุกอย่างขึ้นหมดอาหารขึ้นการเดินทางขึ้นการใช้ชีวิตคือค่าครองชีพเพิ่มขึ้นอ่ะซึ่งจริงๆหลายๆเรื่องนะที่ถ้าเรามาดูนะไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ครม.ยุคชุดนี้นะเข้ามาแตะหลายๆเรื่องเนี่ยเป็นงานร้อนนะเป็นเผือกร้อนเหมือนกันนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเนี่ยค่ะการขึ้นค่าพลังงานโดยเฉพาะยิ่งก๊าซนะคะก๊าซ แอล พี จี เอ็น จี วี ดีเซลเนี่ยอันนี้ก็เป็นงานร้อนเป็นเผือกร้อนเลยหรือเรื่องภาษีมรดกภาษีที่ดิน
ค่ะ
นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องร้อนเหมือนกันที่หลายๆรัฐบาลก็ไม่ไม่กล้า
อืม
ไม่กล้าแตะไม่กล้า
แตะ ไม่เคยแตะ
ภาษี
ทำได้สำเร็จ
ภาษีมรดกนี่คืบหน้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะยังมีแค่ในขั้นตอนของกระทรวงที่จะต้องมีการปรับแก้อีกเท่านั้นซึ่งกฤษฎีกาเนี่ยไม่ได้มีการกำหนดกรอบเวลาในการทำงาน
อืม
ต่อรัฐบาลแต่ว่าเบื้องต้นเข้าใจว่าภายในสัปดาห์นี้เนี่ยคงจะเสร็จ แล้วก็ยังไม่มีการนำวาระเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมครม.ในสัปดาห์หน้านะแล้วก็ยังไม่กล้าที่จะรับปากว่าจะเข้าสู่ที่ประชุมสภานิติบัญญัติหรือว่าสนชเนี่ยภายในเดือนตุลาหรือเปล่าเพราะว่าภาษีมรดกแล้วก็ภาษีที่ดินเนี่ยเป็นกฎหมายที่เป็นนโยบายซึ่งต้องเดินหน้าอยู่แล้วคือยืนยันว่าต้องเดินหน้า
อืม
ต้องเดินหน้าแต่ยังไม่เข้าภายในเดือนนี้แล้วก็เดือนหน้าต้องรอดูในครม.เนาะ
เครียดแทนนะเพราะว่าเหมือนกู้กู้เงินเนี่ยเจ็ดแสนล้านนะ
หลายเรื่องมากค่ะ อืม
กู้เงินมาเจ็ดแสนล้านแต่ ปัญหาหนี้ที่ค้างต่อเนื่องก็มีอยู่แล้วต้องไปอุดเงินให้กับราคาสินค้าเกษตรอีกเป็นจำนวนมาก
แต่
ขณะที่รายได้เข้าประเทศตอนนี้ก็
ค่ะ
เออหดหาย
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทรนะภาคการท่องเที่ยว
อืม
มีปัญหา
การเก็บภาษี
เออ
อืม
ไม่ตรงตามเป้าด้วยปีนี้เก็บพลาดเป้าไปเกือบ สองแสนล้านบาทนะคะ
ใช่
แปดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถเก็บภาษีได้เฉพาะในด้านและในด้านอื่นๆรวมอีกเนี่ย
อืม
อืม
แต่ก็ต้องดูอีกหนึ่งประเด็นเหมือนกันที่ก่อนหน้านี้หม่อมหลวงปนัดดาได้มีการให้สัมภาษณ์ในเรื่องของการ เว้นวรรคงดการชำระหนี้
อืม
ออกไปสามสิบปีใช่ไหมคะ
อ่า เอ่อสิบปี
สิบปี
ชำระหนี้ข้าว
สิบปีแรกจะไม่มีการชำระใช่ไหมคะแล้วที่เหลือก็จะเป็นการทยอยทยอย
อ่า
มีการแบ่งแบ่งชำระไปในส่วนนี้อีกด้วยเหมือนกันมันก็ หลายปัญหาเอาเป็นว่าเราทำความเข้าใจแล้วกันค่ะว่าถ้ามันมีความจำเป็นนะในการจะต้องแก้ปัญหาต่างๆศึกษามาดีแล้วว่าจะต้องเดินหน้ามันก็ต้องเดินหน้าค่ะแต่ทีนี้ก็อยากให้มองแบบบูรณาการว่าแก้จุดนี้แล้วอย่าลืมดูจุดอื่นด้วยที่มัน
อืม
มันเชื่อมโยงกันไปหมดเนี่ยนะคะมัน
อืม
ตัดเป็นท่อนๆไม่ได้
การ ส่งองส่งออกนี่แย่หมดเลยนะเพราะว่าพวกภาคีหรือว่าประเทศที่ที่เขาเป็นประชาธิปไตยเขาต่อต้านรัฐบาลที่มาจากการทำรัฐประหารหรือว่าไม่ได้มาจากการเลือกตั้งของประชาชนงดการนำเข้าสินค้าบางอย่างของไทยนี่ก็แย่ไปอีกระบบหนึ่งแล้วนะคะ
ใช่ ใช่ก่อนหน้านี้ทางด้านของเจ้ากระทรวงเองก็ออกมายอมรับว่า อี ยู ไม่คุยนะคะในเรื่องการส่งออกเขาไม่คุยเลยไม่เจรจาด้วยต้องหา
อืม
เออ
เปลี่ยนประเทศไปซื้อประเทศอื่นแทน
ตลาดใหม่ อะไรแบบ
ฉันว่าอันเนี้ยน่าจับตามากกว่าแรงกระเพื่อมของนักวิชาการ
แทนเมืองไทย
แล้วก็ประชาชน
ใช่ อันเนี้ยค่ะ
เพราะเศรษฐกิจเนี่ย
อืม
เป็นอะไรที่สำคัญมากใช
มันเป็นตัวขับเคลื่อนของประเทศเลยล่ะ
เป็นรากฐานเลยแหละ
่ แล้วการที่จะเรียกเงินจากนักลงทุนโดยการส่งเสริมให้มีการลงทุนเนี่ยตัวชี้วัดตัวหนึ่งที่ทำให้นักลงทุนเขามั่นใจแล้วก็อยากมาลงทุนก็คือเสถียรภาพของรัฐบาลหรือประเทศนั้นๆแต่ไทยเนี่ยแกว่งยิ่งกว่าดัชนีในตลาดหุ้นรายวันที่มีกำไรสูงสุดเนี่ยนะคะมันก็เลย
ค่ะ อืม
เออ
บอกโอ้โหจะหาเงินมาจากไหนกันเป็นโจทย์ที่ยากมาก
ดัชนีแกว่งแล้วเนี่ยการทำงานของคณะรัฐบาลนี่ก็อย่าแกว่งตามไปด้วยนะคะเป็นเป็นทิศทางเดียวกันอย่าโยนกันไปอย่าโยนกันมานะคะตอบคำถามกับนักข่าวก็ตอบโป๊ะไปเลยเกี่ยวข้องกับใครก็ตอบไป
เราปีหน้าแล้วนะคะ เอ อี ซี นะคะ แล้วก็พม่าก็ดีลาวก็ดีประเทศเพื่อนบ้านของเราโอ้โหเจริญรุดหน้ากันไปหมดเลยจะไหวไหมนะคะมหาวิทยาลัยไทยก็ร่วงราวลงมาเรื่อยๆสำหรับการจัดลำดับ
จุฬาใช่ไหม
อืมอันดับหนึ่งประเทศไทยแต่ว่าไม่ติดสองร้อยของระดับโลก
ใช่ค่ะอันดับหนึ่งของประเทศไทยไม่ติดสองร้อยของอันดับโลก รู้สึกเป็นอันดับที่สี่สิบกว่าของ
ปีที่ปีที่แล้วเนี่ยยังติดจุฬายังติด
อาเซียน ใช่ค่ะอยู่ในสองร้อย
อ่าแต่มาปีนี้หลุดใช่ไหม
ร่วงหมดนะคะ อ่ะเป็นกำลังใจให้นะสำหรับการทำงานละกันค่ะถ้าคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจตั้งใจดีอยู่แล้วก็เป็นกำลังใจให้ละกันนะคะแต่ก็อย่าลืมคำนึงถึงรอบด้านบริบทแวดล้อมด้วยว่ามันกระทบกันไปหมดก็แก้ปัญหาแบบบูรณาการละกันค่ะปีหนึ่งถ้ามันไม่พอก็ส่งต่อให้รัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งอะไรแบบนี้หรือรัฐบาลต่อๆไปก็ได้อะไรดีก็ทำต่อไม่ต้องพอเปลี่ยนรัฐบาลแล้วก็ของเก่าฉันไม่ทำฉันคิดใหม่มันไม่ต่อเนื่องในเรื่องของเชิงนโยบายนั่นเอง มาดูอีกหนึ่งปัญหาค่ะ โอ้ปัญหาเยอะนะคะปัญหานี้ก็ดูจะยืดเยื้อมาสักระยะหนึ่งแล้วค่ะสำหรับการสรรหาสปชนั่นเองนะคะก็อย่างที่มีการค่อยๆทยอยค่ะแชร์กันออกมาถึงปัญหาต่างๆที่มีขึ้นในจังหวัดต่างๆนะคะจนล่าสุดค่ะก็ยังไม่จบนะคะออกมาบอกเลยว่านี่มันมีการฮั้วกันชัดๆค่ะของการสรรหาสปชในรายจังหวัดนั่นเองโดยคุณวัลลภและคุณสมชายนะคะเป็นสองสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติออกมาแฉค่ะว่ามีการฮั้วสรรหาสปชจังหวัดแล้วก็จี้ไปยังคสชนะคะบอกว่าเปิดเถอะรายชื่อให้เปิดรายชื่อให้ประชาชนนั้นได้ร่วมกันตรวจสอบค่ะแล้วก็แนะจังหวัดที่มีปัญหานะคะ จังหวัดไหนมีปัญหาอยู่ชะลอไปก่อนค่ะในการเลือกสรรหาตัวแทนสปชนะคะแล้วก็เลือกเฉพาะเท่าที่ได้ไปก่อนค่ะ โดยนายวัลลภ ตังคณานุรักษ์นะคะสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนชนั่นเองออกมากล่าวถึงกระแสข่าวการล็อกสเปคการสรรหาสมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือว่าสปชนะคะบอกว่าการสรรหาในส่วนของจังหวัดมีการร้องเรียนกันมากค่ะถึงความไม่โปร่งใสซึ่งควรจะหยุดการสรรหาแล้วก็ตรวจสอบให้มีความชัดเจนซะก่อนซึ่งอย่างไรก็ตามนะคะทราบว่าการสรรหารายชื่อสิบเอ็ดด้านด้านละห้าสิบรายชื่อนั้นน่าจะครบนะคะ